เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox ใน map Fisch กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ครับเราจะมาทดลองใช้เบ็ดตัวของ Ethereal Primrose นั่นเองนะครับ ก็เป็นเบ็ดราคา สิบห้า ล้านนั่นเองนะครับ ว่าภายใน หนึ่ง คืนเนี่ยแล้วเปิดออโรราเนี่ยแต่ละชั้นแต่ละชั้นจะฟาร์มได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เบ็ดที่ผมใช้อยู่เนี่ยจะติดเป็น buff เอ่อ Steady ด้วยนั่นเองนะครับ ก็คือ Steady มันก็จะทำให้หลอด Progress Speed ของเราเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ หรือว่าตกปลาได้ไวขึ้นนั่นแหละเนาะเอ่อสำหรับผมผมมองว่า buff นี้เนี่ยดีสำหรับเบ็ดนี้พอสมควรตรงที่มันทำให้เราเนี่ยตกปลาได้เยอะขึ้นแล้วมันทำให้เราเนี่ยได้ตังค์จากการตกปลาเยอะขึ้นมากๆเลยนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสำหรับส่วนตัวเอ่อคนอื่นเนี่ยชอบ buff อื่นหรือว่าอะไรอย่างอื่นก็แล้วแต่ถนัดเลยนั่นเองนะครับ ส่วนผมเองเนี่ยผมชอบดึงปลาไวๆได้ปลามาเยอะๆนั่นเองนะครับ เพราะว่าเอ่อเนื่องจาก passive ตัวของเบ็ดมันเองเนี่ยมันมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ติดสถานะกลายพันธุ์คูณแปดนั่นเองนะครับ ซึ่งยิ่งเราดึงปลาได้ไวขึ้นไอสถานะคูณแปดเนี่ยก็ยิ่งติดไวขึ้นแน่นอนครับ มันก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยฟาร์มปลาหรือว่าฟาร์มตังได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็เหยื่อที่ผมจะใช้ก็จะใช้เป็นตัวของ Incense นะครับ ใช่ป่ะอ่านว่า Incense หรือเปล่าอ่ะ <laughs> โอเคก็เหยื่อตัวนี้มันจะบวก Rune Speed ห้านะครับ แล้วก็เป็น Luck อีก สามสิบห้า นั่นเองนะครับ ก็ก็ก็ถือว่ามันทำให้ตัวของเบ็ดเนี่ยไม่ต้องเขย่าเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นเหยื่อที่ถูกด้วยแล้วก็มีเยอะด้วยในตอนนี้นะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะใช้เหยื่อเป็นเหยื่อตัวนี้อ่ะเนาะโอเคก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าแต่ละชั้นเนี่ยจะฟาร์มได้เงินเท่าไหร่นะครับ ส่วนชั้นที่เราจะเริ่มก่อนก็จะเป็นชั้นน้ำแข็งหรือว่าเออชั้นน้ำแข็งนั่นแหละไม่ต้องไปเรียกอะไรเยอะนะครับ เป็นชั้นน้ำแข็งนะครับที่เราจะเริ่มกันก่อนมาดูซิว่าจะได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ภายในหนึ่งคืนที่เปิดออโรรานะครับไปเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นกลางวันแล้วกลับเป็นกลางคืนสักนิดนึงนะครับ เพื่อให้เวลามันมันแบบมันคุ้มที่สุดสำหรับการตก
เธอดูปลาดิเธอดูปลาดิเธอดูปลาเธอดูปลา
ปลาจริง มีปลาว่ายอยู่ในบ่อด้วย เฮ้ยเราไม่เราไม่จมน้ำโบ
ปลาแมว
ทำไมไม่จมน้ำอ่ะ
ปลาแมว
มา ปลาแมวใช่ปลาแมว อะไรทำไมไม่จมน้ำอ่ะ โอ้น้ำปลอมมัน
ก็มันไม่จมอ่ะ
มันคือน้ำปลอม น้ำปลอมจัดจัด เอามุมอร่อยเหรอตรงนู้นมุมอร่อยเหรอ
มุม secret
มุม secret โอเคอ่ะโอเคก็กลางคืนแล้วก็เปิดออโรราไปเลยครับ ปังมาแล้วเราก็เริ่มตกกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่เราตกเสร็จแล้วแล้วกันนะครับ มาดูซิว่าชั้นนี้จะได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ อ่ะมาแล้วว่ะ secret เราได้เห็นหน้ามาแล้วเธอ
เจอ เจอ
อืมอืดอืดติด buff หรือเปล่าติด buff คูณแปดหรือเปล่ามาเลยได้เห็นมันแล้วอ่ะแหม
เอ๊ะ เธอติดบัฟคูณแปดเธอ
ใช่หรอ <laughs> เนี่ยแหละถ้าติดก็รวย
ปะ
มาตอนนี้ก็เช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าชั้นนี้เราได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับเราได้ secret มาหนึ่งตัวด้วยแต่เราจะไม่นับ secret นั่นเองนะครับเพราะว่า secret เนี่ยมันอยู่ที่ดวงด้วยเนาะอ่ะไปเท่าไหร่อ่ะสามแสนนะครับจดไว้เลยนะครับทุกคนคือชั้นนี้นะครับหนึ่งคืนออโรราได้แค่สามแสนเท่านั้นนะครับถือว่าน้อยมากนะสำหรับผมคือน้อยมากๆไปไปดูกันต่อนะครับว่าชั้นต่อไปเนี่ยจะได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ Let's go ไปกันต่อชั้นลาวาอ่ะชั้นที่สองนะครับจะเป็นชั้นลาวานะครับมาดูกันดีกว่าว่าชั้นลาวาในหนึ่งคืนออโรราจะได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับก็ปรับลาไปเลยก็รอเปิดออโรราไปดูซิว่าชั้นเนี่ยมันจะได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่รู้สึกว่าชั้นนี้เขาจะเล่าขานกันว่าแบบเออหาเงินดีพอสมควรเลยนะชั้นนี้อ่ะ
เราได้ห้าสิบสาม
ชั้นนี้ผมตกปลาได้ทั้งหมดห้าสิบห้าตัวนะครับก็มาดูกันว่าได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับมาขายกันไปโอ้ชั้นนี้ได้ สี่แสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ
โอเคเราได้หกแสนสาม้
โอ ต่อไปเป็นชั้นแห่งความมืดอ่ะอันนี้เราก็มาต่อกันที่ชั้นที่สามแล้วนะครับชั้นนี้ก็เป็นชั้นที่สามเป็นผมเรียกว่าชั้นแห่งความมืดแล้วกันนะครับเป็นชั้นที่ตกปลาเอ่อ Angry Bird นะครับ <laughs> Angler นะครับสำหรับปลาในชั้นนี้ก็มาดูกันดีกว่าว่าชั้นนี้จะได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับไปเดี๋ยวเราเร่งเวลากันไปก่อนเลยไปคืนโอโรราแล้วก็ตกปลากันโอ้แต่ชั้นนี้นี่คือมันยังไม่ทัน
อ๋อ
<laughs> ยังยังไม่ทันถึงน้ำเลยอ่ะโอ้ยแล้วชั้นนี้อุ้ย
ติดแล้วไม่ชั้นนี้มันติดการระบาดกลายพันธุ์
มันติดการระบาดใช่ไม่รู้ว่ามันจะทำให้เรารวยขึ้นหรือว่าเอ่อ
น่าจะรวยน้อยลง
น้อยลงใช่อ้าวโอเคก็วันนี้นะครับขี้โกงอย่างหนึ่งตรงที่มันมี mutation เกิดมาด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามี mutation บวกกับออโรราเราจะได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับก็ปลาที่ตกได้ก็ห้าสิบสามตัวนะครับไปขายดู โอ้เก้าแสนเลยนะครับสำหรับชั้นนี้ที่ผมได้มา แต่อย่างที่บอกไปว่ามันขี้โกงตรงที่มันมี mutation ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองอีกหนึ่งคืนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้นี่ก็จะเป็นออโรราเพียวๆเลยนั่นเองนะครับไปอ่ะโอเค รอบนี้นะครับ เราก็ตกได้ปลาห้าสิบสามตัวเท่าเมื่อกี้เลยนั่นเองนะครับ เท่าคืนที่มี mutation เลยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าออโรราเพียวๆได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับไปขายกันเลย เจ็ดแสนสามครับ ก็ได้น้อยลงจากเมื่อกี้ไป สองแสนนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นอีกชั้นหนึ่งที่ฟาร์มได้ทั้งเลเวลแล้วก็ได้ตังค์ด้วยนั่นเองนะครับ ไม่แย่นะครับสำหรับชั้นชั้นนี้ อ่ะมาต่อกันที่ชั้นที่สี่กันนะครับ ก็เป็นชั้นสุดท้ายแล้ว แต่มันจะมีสองที่ที่เราสามารถฟาร์มได้นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นบ่อสายรุ้งนั่นเองนะครับสำหรับบ่อนี้ก็มาลุยกันดีกว่าว่าจะได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ไปโทเทมอยู่ไหนวะโทเทมหายอึ๊บแล้วก็กดคืนออโรราไปเลย
ไม่มีไม่มีอะไรเกิดใช่ไหม
ไม่มีไปตกกันเลย
ผมได้กลิ่นผมได้กลิ่น secret
จริงหรือเปล่า secret จากไหน
จริง
secret จากเราหรือเปล่า นั่น
นั่น
นะ secret จากเราหรือเปล่า
นั่น
เราบอกแล้ว
นั่น นั่น
secret จากเราหรือเปล่า
แย่ง แย่ง
เราบอกเธอแล้วว่า secret จากเราหรือเปล่า
มีคนแย่ง มีคนแย่ง
ไม่ได้แย่งนะฮะอันนี้
มันเธอเธอแย่งมันไปจากเรา
ความสามารถส่วนตัวล้วนๆ
โอ้ผมพูดอยู่แล้วว่าผมได้กลิ่น
ว้าฮูติด buff ไหมติด buff ไหมติดด้วยโอ้โห
อิ่มอิ่ม
อิ่มอิ่มแต่อย่างที่บอกเราจะไม่นับ secret แต่ secret มันทำเราติดแอนิเมชันอ่ะมาดูกันครับสำหรับชั้นนี้ชั้นบ่อสายรุ้งเราจะได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับปลาที่เราตกได้ก็เยอะกว่าชั้นที่แล้วเนี่ยถึงสิบตัวเลยนะครับไปขายกันเลยอะได้เท่าไหร่อ่ะของเรามันไม่ขึ้นตัวเลขอ่ะก็เมื่อกี้นะครับเราได้เงินมาทั้งหมด เจ็ดแสนแปดหมื่น นะครับเราผมไปเช็คมาละก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าบ่อสุดท้ายนะครับหรือว่าบ่อของไฮดราเนี่ยเราจะได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมขอเบิกเรือตรงนี้ก่อนเรือตรงนี้มันไม่โคลงเคลง
ขับไปดิ
ใช่กำลังจะขับไปหรือ
เขาเรียกว่าเอามาดึงปลา
อ่ะมาแล้วต่อต่อให้ละมา
ลาก่อนนะ เจ้าออโรรา หุ่นพยนต์ตัวโปรด
ใช่
ไม่ใช่ หุ่นพยนต์ตัวแพง
เออ
น่าจะเก้าสิบป่าช้าดิน
ถูก มา มาต่อที่บ่อสุดท้ายมาดูกันว่าได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่
ปึ๊บ
บ่อนี้ก็จะมีความยากนิดนึงตรงที่ progress speed ของปลาเนี่ยมันลบค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าปกติเนี่ยผมใช้บ่อนี้เนี่ยในการฟาร์มซะส่วนใหญ่นะครับ ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยไปบ่ออื่นนะ เพราะว่า Hydra มันเกิดในบ่อนี้ด้วย ถ้าเกิดว่า Hydra มันเกิดเนี่ยเราก็พร้อมที่จะตก Hydra เลยนั่นเองนะครับ ชั้นนี้นะครับจะมีปลาทั้งหมดเอ่อกี่ประเภทนะห้าถึงไหมถึงหรือเปล่าไม่รู้ไม่ชัวร์เหมือนกันครับ แต่ก็จะมีเอ่อตัวระดับ
ลองไล่ดู
Legend หนึ่งตัวครับ แล้วก็จะมีระดับ Mythic หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ปลาที่จะออกมาบ่อยๆ ก็จะเป็นปลาเงาะนะครับ มันจะเป็นเงาะเลย คือ progress speed ของมันเนี่ย
ไม่ค่อยเกลียดมันหรอก
ใช่ progress speed ของมันเนี่ยก็จะลบอยู่ที่ สี่สิบ นะครับ เจ้าเจ้าปลาเงาะนะสำหรับเจ้าปลาเงาะตัวเดียว คือมันออกมาบ่อยมาก แต่เอาจริงๆ ราคาของปลาเงาะเนี่ยก็ไม่ได้แย่เลยนะครับ ถ้ามันติดคูณแปดอะนะ แต่ถ้าเกิดไม่ติดคูณแปดมันก็ มันก็ไม่เท่าไหร่ เออ เอามาตอนนี้ก็เช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าชั้นนี้จะได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ เอาตรงๆคือ ชั้นนี้นี่ผมดวงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ มาดูกัน ได้เท่าไหร่ โอ้ เมื่อกี้คือผมมีเงินเท่าไหร่นะ คือผมไม่ได้ดูอะดิประเด็นนะ
เราได้แปดแสน
<laughs> โอ้แปดแสนเลยเหรอ คือเยอะมากนะน่ะ
ใช่
คืออ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวขอคิดแป๊บนึงว่าเราได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ อ่ะก็เมื่อกี้นะครับ เราได้เงินไปทั้งหมด หกแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบ นะครับ ก็ถ้าพูดกันตามตรงนะครับ เกี่ยวกับการฟาร์มในแต่ละชั้นแต่ละชั้นเนี่ย มันก็ใช้ดวงด้วยในการฟาร์มนะครับ ซึ่งบางชั้นเนี่ยก็ถ้าดวงดีมากๆ มันก็ได้เยอะมากๆนั่นเองนะครับ อย่างชั้นนี้ที่ผมใช้ฟาร์มประจำๆเนี่ย บางคืนได้ถึงคืนละล้านเลยนะครับ ถ้าดวงดีๆ แล้วก็ถ้ามันติดคูณแปดในตัวระดับ mythic เนี่ย บอกเลยว่ารวยมากๆสำหรับชั้นนี้นะครับ แล้วก็เวลา Hydra เกิดเนี่ย คุณก็สามารถจับ Hydra ได้ทันทีด้วย ไม่เหมือนกับชั้นอื่นที่เราเนี่ยไปจับอยู่ชั้นอื่นแล้ว Hydra มันเกิดกว่าเราจะลงมาถึงเนี่ย Hydra ก็แทบจะไปแล้วนั่นเองนะครับ กว่าจะมาจับได้ บางทีเนี่ยจับไม่ได้ด้วยซ้ำนะสำหรับ Hydra ส่วนตัวของผมเองเนี่ยคือผมแบบอยู่ชั้นนี้แล้วผมจับ Hydra ได้ก็ก็เยอะอยู่นะ จับได้ประมาณสามตัวแล้วนะครับสำหรับ Hydra แล้วก็พยายามปั้นๆอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ Hydra ก็ตัวละล้านเลยนั่นเองนะครับ ถ้าเอามาปั้นดีๆ คือมันคุ้มมากๆนะครับสำหรับการตกตัว Hydra เนี่ย อ่ะก็เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ว่าแต่ละชั้นเนี่ยได้อะไรทั้งหมดเท่าไหร่บ้างเนาะอ่ะก็สำหรับเอ่อเงินทั้งหมดนะครับที่ ได้ไปในคลิปคลิปนี้นะครับ ก็ชั้นน้ำแข็งนะครับจะอยู่ที่ สามแสน กว่าๆนั่นเองนะครับ หรือว่ามีต่ำกว่านั้นก็ถึงประมาณ สองแสน เลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ชั้นลาวาจะอยู่ที่ สี่แสน กว่าๆถึง หกแสน ได้เลยนะครับ ส่วนชั้นความมืดก็บอกได้เลยว่าเป็นชั้นหนึ่งที่ฟาร์มเวลฟาร์มตังได้ดีพอสมควรเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลย เพราะว่าชั้นนี้เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งตรงที่มันมี warp มีจุด save ที่แบบผมคิดว่ามันสามารถแบบอ่า warp ขึ้นไปข้างบนได้เลยนะครับ ไม่เหมือนกับชั้นล่างสุดอะเนาะ เออไอชั้นนั้นมันดีตรงที่มันมี warp แหละนะ แล้วก็คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็เลยแบบเลือกที่จะฟาร์มในชั้นความมืดซะส่วนใหญ่อะเนาะ ส่วนอ่าบ่อสายรุ้งนะครับ บ่อสายรุ้งนี่ผมบอกเลยว่า เป็นบ่ออีกบ่อหนึ่งที่ฟาร์มเวลฟาร์มตังได้ดีมากๆนะครับ เพราะมันเป็นบ่อที่ดึงปลาได้ไวมาก คือรู้สึกว่าปลาในบ่อนี้เนี่ย progress speed มันไม่ได้ลบเยอะขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าฟาร์มดีๆดวงดีๆหน่อยเนี่ยก็คือละล้านได้เหมือนกันนะครับ อ่าแต่ข้อเสียครับอย่างที่รู้ๆกันเลยก็คือข้อเสียคือมันกว่าจะเดินไปถึงบ่อกว่าจะกลับมาตรงนี้มันก็ต้อง save จุดเกิดไว้ตรงนี้แล้วก็ใช้ warp warp มานะครับ แล้วก็อย่างถ้าเราจะขึ้นไปข้างบนเนี่ยเราก็ต้องขับเรือดำน้ำขึ้นไปแทนนั่นเองนะครับ นี่คือข้อเสียของการลงมาฟาร์มชั้นล่างครับ อ่ะแล้วก็ บ่อถัดไปครับเป็นบ่อ Hydra ไฮ Hydra จะได้เงินอยู่ที่ประมาณ หกแสน ถึง หนึ่งล้านนะครับ ก็สำหรับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมฟาร์มอยู่บ่อ Hydra เป็นประจำอยู่แล้วอย่างที่บอกไปว่าคือผมรอล่าตัวของ Hydra ที่มันเกิดด้วยนั่นเองครับเอ่อนั่นแหละครับคือข้อดีของการฟาร์มบ่อ Hydra นะครับแต่จริงๆเนี่ยฟาร์มบ่อสายรุ้งแล้วพอ Hydra เกิดเนี่ยแล้วค่อยลงไปล่า Hydra ก็ได้นะครับถ้าสำหรับคนที่เอ่อไม่ได้ใช้ buff พวก Stealthy นะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้พวก buff Stealthy เนี่ยผมก็ว่าฟาร์มบ่อสายรุ้งน่าจะดีกว่าฟาร์มตัวของบ่อ Hydra นะครับ แล้วก็ข้อเสียมันก็จะเหมือนกับบ่อสายรุ้งเลยนั่นเองนะครับคือการที่เราจะขึ้นไปข้างบนเนี่ยเราต้องขับเรือดำน้ำขึ้นไปนั่นเองครับซึ่งการขับเรือดำน้ำขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันยากกว่าการขับลงมาข้างล่างซะอีกนะครับสำหรับใครที่แบบว่าเอ่อขับเรือดำน้ำไม่ค่อยเก่งมากสักเท่าไหร่นะครับก็แนะนำว่าให้ไปฝึกขับเยอะๆนะ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ถ้าพูดกันตามตรงนะครับในเรื่องของการฟาร์มตังเนี่ยจะมีอยู่ สามชั้นหลักๆก็คือชั้นความมืดแล้วก็บ่อสายรุ้งแล้วก็เอ่อบ่อ Hydra นะครับจะเป็นสามชั้นที่ผมมองว่าฟาร์มเวลฟาร์มตังดีที่สุดแล้ว แล้วก็อย่างชั้นลาวาเนี่ยผมมองว่าฟาร์มตังอ่ะมันก็ดีแหละแต่ สิ่งที่มันหายไปเลยเนี่ยคือเลเวลครับเลเวลมันได้น้อยมากนะครับสำหรับชั้นลาวาเนี่ยแล้วก็เป็นอีกชั้นหนึ่งที่ผมมองว่าแสบตามากนะครับถ้าเกิดว่าเอ่อไม่อยากสายตาเสียก็ฟาร์มแบบชั้นล่างๆดีกว่าชั้นล่างๆน่าจะดีกว่านะครับคือการฟาร์มตังเนี่ยอย่างที่ผมบอกประจำๆนะครับมันอยู่ที่ดวงแล้วก็โชคของเราณตอนนั้นด้วยถ้าเราดวงดีๆหน่อยเนี่ยแต่ละชั้นแต่ละชั้นเนี่ยเงินมันก็ไม่ได้ห่างกันมากขนาดนั้นนะครับอยู่ที่ว่าคุณชอบที่จะอยู่ตรงไหนคุณรับข้อเสียของมันได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าแต่ละชั้นแต่ละชั้นก็มีข้อเสียเหมือนกันอย่างชั้นความมืดอย่างเงี้ยคือไอ้ทางเข้ากว่าจะมาถึงเนี่ยถ้าสมมุติว่าไม่ได้เอ่อเซฟจุดไว้เนี่ยกว่าจะเข้าไปได้เนี่ยมันเป็นชั้นหนึ่งที่ผมมองว่าขับเรือดำน้ำไปเนี่ยลึกมากๆนะครับกว่าจะมาถึงเอออันนั้นก็คือข้อเสียนะครับ แล้วก็ไอ้ชั้นชั้นที่สี่เนี่ยข้อเสียก็นั่นแหละ รู้กันอยู่แล้วไม่มีวาร์ปนะครับเหมือนโดนขังสำหรับคนที่ขับเรือดำน้ำไม่เก่งนี่คือโดนขังได้เลยนะครับ <laughs> โอเคก็ลองไปตัดสินใจกันดูนะครับว่าจะเลือกฟาร์มที่ไหนอะเนาะมันอยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนด้วยนะครับไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะครับอ่ะก็ถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็รอติดตามกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย